ฟู้ดคอร์ทหนึ่งเนี่ยมีอะไรให้ทานบ้าง ฟู้ดคอร์ทที่นี่ถือว่าใหญ่มากเลยนะ จ่ายไป สิบหก ดอลแปดสิบ ดอลลาร์ออสเตรเลียนะคะ เป็นเงิน สี่ร้อย บาทข้าวมันไก่ที่เมืองไทยกี่บาทฟู้ดคอร์ท อ๋อ มันคือร้าน Potato Corner ที่มีอยู่ที่ประเทศไทยอ่ะ อาร์ตบอกอ๋อไม่รู้หรอกตอนแรกก็ถ่ายไปก็ไม่รู้อาวินน่าจะชอบนะหุยน่าทานอ่ะ
หกร้อยบาทเมืองไทยเขากินทั้งวันอะ ทั้งวันยังไม่หมดเลย
Hello, welcome to Olivia Sydney Channel ค่ะ ตอนนี้ออยอยู่ที่ Food Court นะคะ ที่ประเทศซิดนีย์เอ้ยประเทศออสเตรเลีย ที่ซิดนีย์ประเทศออสเตรเลียค่ะทุกคน อ่าออยมาทำ อี พี ของ Olivia กินนี่นะคะ ออยจะมาดูว่า food court หนึ่งเนี่ยมีอะไรให้ทานบ้าง มีความน่าสนใจขนาดไหน และราคาอยู่ที่เท่าไหร่ค่ะทุกคนไปดูกัน วันนี้ออยมากับอเล็กแล้วก็คุณอาร์นะคะ วันนี้อาวินไปเรียนนะคะ ออยเลือกที่จะมา food court แถวบ้านออยค่ะ เพราะว่าสะดวกนะคะ แล้วก็เป็นห้างที่ค่อนข้างแบบอยู่ในระดับใหญ่แหละถือว่าเป็นที่รู้จักแหละ Macquarie นะคะ มาดูกันค่ะว่ามีอะไรกินบ้าง อันนี้น่าจะเป็นอาหารอินเดียปะ
เคบับ
อ๋อเคบับเคบับเคบับคืออาหารอะไร
เตอร์กิชอะ
แม่นะ Turkish เหรอ มีอาหารเกาหลีอยู่ใน food court ด้วยอันนี้เพิ่งเคยเห็น แล้วก็อันนี้นะคะ Hungry Jack คืออะไรรู้ปะ Hungry Jack ก็คือ Burger King บ้านเรานั่นเอง น่าทานมากร้านจีนนะคะทำเส้นเองทุกคนแต่ว่ามันเป็น beef noodle ซึ่งออยทานไม่ได้ ร้านอาหารอินเดียของจริงค่ะทุกคนแต่ว่าออยไม่เคยทานเลยนะอาหารอินเดียที่เนี่ย แล้วก็มีพวกแบบฟาสต์ฟู้ดพวก เค เอฟ ซี McDonald's อันเนี้ยเหมือนฟาสต์ฟู้ดมากแต่ปรากฏมันคือร้านอาหารไทยค่ะทุกคน ร้านฟู้ดคอร์ทที่นี่ถือว่าใหญ่มากเลยนะ เพราะว่ามีชั้นบนอีกถูกปะ
อืม คนไม่ใช่ฟู้ดคอร์ท
อันนี้เป็นร้านอาหารญี่ปุ่นอุ้ยอะไรกินร้านนี้แหละ แล้วก็อันนี้อาหารมาเลค่ะ แล้วจะมีพวกข้าวมันไก่ ร้านข้าวแกง ตอนนี้เลือกได้แล้วค่ะทุกคนออยตัดสินใจที่จะทานอาหารมาเลนะคะ เพราะว่าใกล้เคียงกับอาหารบ้านเราที่สุดนะคะ แล้วก็เราจะได้ดูเปรียบเทียบราคากันนะคะ ว่าถ้าออยกินข้าวมันไก่ฟู้ดคอร์ทที่ออสเตรเลียนะคะ จะราคาเท่าไหร่ค่ะทุกคน
อะไร
ข้าวมันไก่ แต่ไม่เหมือนบ้านเราแล้วแต่ไก่ดูมันๆแบบเหมือนของจีนอะ จ่ายไป สิบหก ดอลแปดสิบ ดอลลาร์ออสเตรเลียนะคะ เป็นเงิน สี่ร้อย บาทข้าวมันไก่ที่เมืองไทยกี่บาทฟู้ดคอร์ท ใครรู้คอมเมนต์มาหน่อย งงไหมทุกคนข้าวมันไก่แต่ให้ตะเกียบอ่ะ <laughs> คิดยังไงวะ ดีนะมีช้อนมา อืม อร่อยนะรสชาติดีเลยอ่ะเขาใช้ น่องเนื้อน่องไม่ใช่เนื้ออก ไก่นุ่มโอเคมากเลยอ่ะอาหารฟู้ดคอร์ทถือว่าโอเคเดี๋ยวเราไปชิมอย่างอื่นกันต่อดีกว่า อ๋อมันคือร้าน Potato Corner ที่มีอยู่ที่ประเทศไทยอ่ะอาร์ตบอกอ๋อไม่รู้หรอกตอนแรกก็ถ่ายไปก็ไม่รู้ว่าคืออะไร เดี๋ยวลองสั่งดูดีกว่าว่ามันอร่อยหรือเปล่าอะไรกินชิปไหม เอาไหม เอาไหม เพื่อนๆชอบทานอะไรกันที่ Potato Corner นะคะ คอมเมนต์มาด้านล่างใต้คลิปนี้ทีนะคะ เพราะว่าอันนี้เป็นครั้งแรกของออยเลยนะคะ ที่มาสั่งออยก็ถามเขาเลยว่าออยไม่เคยสั่งสรุปว่าออยก็สั่งเป็น เอ่อ truffle chicken ที่เป็นไก่ที่อยู่บนเฟรนช์ฟรายนะคะ แล้วก็เขาบอกว่ามันมากับเซต เพราะฉะนั้นก็เลยสั่งเฟรนช์ฟรายที่มากับชีสโรยหน้ามาด้วยที่เป็นรูป shape เหมือน onion ring กลมๆอ่ะทุกคน เดี๋ยวมาดูว่าอร่อยหรือเปล่านะคะ จ่ายไปทั้งหมดนะคะ ทั้งเซตทั้งหมดนี้ เก้าดอลเก้าสิบห้า ถูกนะ เท่ากับ สองร้อยสี่สิบ บาทอะ เพื่อนๆคอมเมนต์หน่อยว่าสรุปว่าที่นี่กับที่ไทยราคามันต่างกันไหมนะคะสำหรับ Potato Corner ค่ะทำอะไรอาร์ต อันนี้คือร้านไทยนะคะ ที่ตอนแรกเราเดินผ่านกันอะเขาให้สั่งอาหารเองผ่านผ่านเครื่องนี้ใช่ไหมเหมือนแมคโดนัลล์เลยอะ
หนูผัดซีอิ๊วไม่ใส่เนื้อสัตว์เก้าบาทเก้าห้า
ขายถูกเหรอ ได้มาแล้วทุกคน ว้าวอาวินน่าจะชอบนะหุยน่าทานอ่ะ อืม อร่อยว่ะ ไม่น่าที่ไทยถึงฮิต อร่อยมากเลยอ่ะ ของคาวได้เรียบร้อยสองอย่าง ข้าวมันไก่แล้วก็เป็น potato อันนี้ เดี๋ยวเราไปดูเครื่องดื่มเขายังไม่ได้ดื่มเลย ตอนนี้สองอย่างราคาหกร้อยสี่สิบ บาท วิวนะคะ ในขณะที่เราทาน <laughs> นี่เล่นสเก็ตกันใหญ่เลยข้างหลังทุกคน อยากเล่นอ่ะ นึกถึง อี พี ที่เราไปบอนไดเลยอะทุกคนขายของอีกแล้ว อย่าลืมกลับไปดูนะคะบอนได Festival ที่ออยไปเล่นไอซ์สเก็ต อร่อยไหม
ก็อร่อยนะ
แล้วการที่มากิน food court กับงบ หกร้อยสี่สิบได้สองจานเนี่ยเอาโอเคไหมราคาอยู่ได้ไหมประเทศนี้ ค่าครองชีพแพงไหม
แพงสิ
แพงเหรอ
หกร้อยบาทเมืองไทยเขากินทั้งวันอะ ทั้งวันยังไม่หมดเลยพูดยากมันเปรียบเทียบที่ไทยกันไม่ได้ก็นี่พูดได้ถึง ถ้าคนมาเที่ยวที่นี่ไง ราคาอาหารก็จะประมาณนี้ มันก็ไม่ได้ถือว่าถูกของคนไทยไงแต่ว่ามันก็ราคามันก็เท่านี้มันถือหาหา ราคาสิบบาทหากินไม่มีแล้ว สมัยนี้ที่ออสเตรเลีย
สิบบาทอะไร
สิบดอล
เดินหาเครื่องดื่มทานอยู่นะคะทุกคนที่เมื่อกี้เห็นก็จะมีพวก juice นะคะ แต่ว่าวันนี้ออยอยากกินชานมไข่มุกมากๆเลยเดี๋ยวไปดู เอาไหม coconut นะทุกคนอันนี้อะไรอ่ะกล้วยเหรอ banana เหรอ
สตรอเบอรี่
strawberry and
mango มั้ง
อ๋อ อันนั้นอ่ะ ใช่ banana ป่ะ
อันนั้น banana
You want banana with chocolate? เอาไหม
ตอนนั้นน้ำชอบไปไหน
นี่ไง นี่อ่ะ เอาไหม
ตรงนี้เหรอ
เออ เอาป่ะ เนี่ย banana with chocolate เอาป่ะ สั่งแล้วนะคะ เป็นน้ำส้มคั้นนะคะ แก้วเล็กสุดราคา เจ็ด ดอลค่ะ เจ็ด ดอลจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบแปด บาท อะไรอ่ะ อร่อยไหม เป็น ว้าวโหใช้ได้ เป็น อยากกินชานมไข่มุกมาก ๆ เลย เดี๋ยวสั่งชานมไข่มุกเสร็จแล้วจะมาคำนวณสรุปรายจ่ายทั้งหมดวันนี้ของมื้อนี้นะคะสำหรับเราสามคนเป็นราคาเท่าไหร่ Thank you. โอเค มาสรุปกันนะคะ เป็น หกดอลห้าสิบมื้อนี้เราทานกันไป เก้าร้อยหกสิบหก บาทเท่านั้นเองถือว่าถูกนะ ได้ข้าวมันไก่ได้ bowl of chips อันนึง แล้วก็ได้ชานมได้น้ำส้มสำหรับ สามคนเนาะ อืม เป็นเหมือนทั้งน้ำเป็นเหมือนทั้งของหวานเลยทุกคน ก็ฝากคลิปนะคะ อือหือ ไข่มุกคือดี ฝากคลิป Olivia Sydney Channel ด้วยนะคะทุกคนแล้วก็คลิปนี้นะคะไม่มีอะไรมากๆ แค่อยากจะให้เพื่อนๆนะคะ เห็นฟู้ดคอร์ทในประเทศออสเตรเลียนะคะ ว่ามีอะไรขายบ้าง แล้วถ้าเกิดมาเที่ยวเนี่ยแวะมาทานฟู้ดคอร์ทเนี่ยจะโอเคหรือเปล่านะคะ โดยรวมคือถือว่าโอเคมากแล้วก็ประหยัดเงินด้วยค่ะทุกคน ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะ ให้ Olivia Sydney Channel ด้วยค่ะทุกคน bye สั่นกระดิ่งด้วยนะ